สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับพยากรณ์อากาศบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออก ประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ วันนี้ลักษณะอากาศภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะเป็นอันตือมั่งมาติดตามพร้อมๆกันค่ะ จากแผนที่อากาศผิวพื้นค่ะ ลมตะวันออกเฉียงใต้ค่ะ ปัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ค่ะ ประกอบกับหย่อมความกดอากาศต่ำค่ะ เนื่องจากความร้อนปกคลุมประเทศไทยตอนบนค่ะ ดูปรับท้ายดาวเทียมเวลาตีสิบค่ะ มีเมฆเป็นส่วนมากค่ะ ปกคลุมภาคใต้ตอนล่างค่ะ เรดาร์ชุมพรเวลาตีสิบสิบห้าค่ะ ตรวจวิเคราะห์กลุ่มฝนค่ะ มาดูเรดาร์สติงตาเวลาตีสิบสิบห้าค่ะ ตรวจพบกลุ่มฝนกำลังอ่อนถึงปานกลางค่ะ บริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ มาดูรายงานอุณหภูมิภาคใต้ฝั่งตะวันออกค่ะ อุณหภูมิสูงสุดเมื่อวานนี้ค่ะ วัดได้ สี่สิบเอ็ดจุดหนึ่ง องศาเซลเซียสที่อำเภอชะวางจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดเมื่อเช้านี้ค่ะ วัดได้ ยี่สิบสามจุดห้า องศาเซลเซียสที่อำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสค่ะ มาดูรายงานฝนสถานียี่สิบสี่ชั่วโมงของภาคใต้ฝั่งตะวันออก ตั้งแต่เวลา เจ็ดโมงเช้าของเหลว่าค่ะ จนถึงเวลา เจ็ดโมงเช้าวันนี้ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนเป็นแห้งๆค่ะ และก็มีฝนหนักบางแห่ง โดยวัดฝนสูงสุดค่ะได้ สี่สิบห้าจุดสาม มิลลิเมตร ที่อำเภอชะวางจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ มาดูข้อมูลกันแล้วค่ะมาดูพยากรณ์อากาศวันนี้ค่ะภาคใต้ฝั่งตะวันออกวันนี้ค่ะ จะมีอากาศร้อนในตอนกลางวันค่ะ และก็มีฝนหรือฝนฟ้าคะนองหลายพื้นที่ส่วนมากตามตอนล่างของภาคค่ะ มาดูกันไม่ได้จังหวัดค่ะบริเวณจังหวัดเพชรบุรีค่ะ จะมีเมฆบางส่วนและก็มีอากาศร้อนในตอนกลางวันค่ะบริเวณจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ จะมีมีฝนร้อยละสิบของพื้นที่และก็มีอากาศร้อนในตอนกลางวันค่ะ จังหวัดชุมพรค่ะ และก็ปัตตานีค่ะมีฝนร้อยละยี่สิบของพื้นที่แล้วก็ บริเวณจังหวัดชุมพรค่ะ จะมีอากาศร้อนในตอนกลางวัน จังหวัดสุราษฎร์ธานีลงไปถึงนราธิวาสค่ะ จะมีฝนอยู่ในเกณฑ์ร้อยละสามสิบของพื้นที่ โดยที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ยะลา มีอากาศร้อนในตอนกลางวันค่ะ อุณหภูมิต่ำสุดค่ะอยู่ในช่วง ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียส ส่วนอุณหภูมิสูงสุดค่ะอยู่ในช่วง สามสิบสองถึงสี่สิบ องศาเซลเซียสค่ะ มาดูคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยวันนี้ค่ะ วันนี้เป็นลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตรค่ะ ส่วนบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นก็จะสูงมากกว่า หนึ่ง เมตรค่ะ มาดูการไม้สภาวะอากาศระหว่างวันที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบหก เมษายนค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนบนค่ะ วันที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบเอ็ด ค่ะ จะมีฝนอยู่ในเกณฑ์ร้อยละ ยี่สิบ ของพื้นที่ค่ะ ส่วนวันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบหก เมษายนค่ะ จะมีฝนลดลงอยู่ในเกณฑ์ร้อยละ สิบ ของพื้นที่ค่ะ มาดูภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนล่างค่ะ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด ค่ะจะมีฝนอยู่ในเกณฑ์ร้อยละ ยี่สิบถึงสามสิบ ของพื้นที่ค่ะ ส่วนวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบหก ค่ะ จะมีฝนลดลงอยู่ในเกณฑ์ร้อยละสิบของพื้นที่ค่ะ สำหรับการพยากรณ์อากาศก็จบลงเพียงแค่นี้ค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับวิดีโอของเราด้วยค่ะ พบกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน